มีคนถามผมว่าผมกลัวเมียก่อนผมบอกซื่อๆนะครับ อย่างเมียนะผมบ่เคยกลัวนะ นะนะฮู้จักผมอยู่นะเวลาผมไปเบสป่าที่ไหนนะผมอยากไปเบสเมื่อใดก็ได้นะครับคนเบสป่าอย่างผมเนี่ยไปเมื่อค่ำเมื่อคืนปิกดึกดึกดื่นๆอยากได้ก็ตึงได้นะครับ ผมสามารถที่จะไปที่ไหนก็ได้นะจะปิกเมื่อใดก็ได้เวลาไปเบสป่าที่นี่นะไปแต่งเต้าบ่เคยจะห้ามผมได้นะครับเพราะว่าเวลามันเคยห้ามผมเตือนเองนะมันห้ามผมเมื่อเตือนเดือนก่อนนะครับผมนี่คือเอาเกลือผ้าใบจุบน้ำเตะเอาจนแห้งนะนี่อู้แต่นะคนอย่างผมนี่ผมยะแตะเลย แบบผมคนแตะเนี่ยแตะเลยครับแต่ว่าประเดี๋ยวนี้คือว่าผมโดนเต้าใจมาคอเกตป่าอีกอะ พอดีว่าผมเบ็ดป่าได้มานักหน่อยอะกะมันก็เลยได้มามานั่งคอเกตป่าไม่ได้นะโอ้จริงแล้วผมบอกกลัวนะครับอู้แตะเนี่ยนะ มันแบบใจหน้าที่นะเนี่ยอู้แตะนะมันแบบใจหน้าที่นะมันใจหน้าที่ผมนะ ในมานั่งคอเกตป่า รู้สึกว่า เจ็บหัวกันนะครับนะนะมันจ้างจะบอกไผ่นะ มันอึดอัดอั้นตันใจอยู่ในหัวใจนะ จ้างจะอู้ครับเดี๋ยวนี้